สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่channel ดูดวง Tarot Augur นะคะ เรามาพบกันนะคะ ก็สำหรับ part นี้เป็นในช่วงของไพ่เล่าเรื่องนะคะ ก็จะเป็น อี พี ลำดับที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะในการ ให้กำลังใจให้การสนับสนุนนะคะ และดีใจมากที่ได้รับการตอบรับในส่วนของไพ่เล่าเรื่องมาเป็นอย่างดีเลยนะคะ แบบคาดไม่ถึง นะคะว่าว่าคนจะชอบนะคะ ตอนแรกที่ทำอ่ะก็คิดเหมือนกันนะแบบมันเป็นภาพรวมแบบแรนดอมเนาะ เออแบบทุกคนจะชอบไหมจะมีคนดูหรือเปล่าอะไรเงี้ยปรากฏว่าเกินคาดมากเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะ ก็แรนดอมเนี่ยมันก็จะเป็นก็จะเป็นในส่วนแบบเป็นของทุกๆราศีทุกๆคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ได้รับชมคลิปนี้ก็ลองเปิดใจรับชมดูเผื่อมันจะตรงกับชีวิตของคุณกับตัวตนของคุณกับสิ่งที่คุณเจออยู่นะคะ ซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอาจจะบอกนะคะ ให้คำตอบกับพวกคุณผ่านในคอนเทนต์นี้ก็ได้ในสิ่งที่คุณกำลังหาคำตอบอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเป็นยังไง เก้าดาบนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนะคะ อี พี นี้ โอ้โห The Emperor นะ คุณ ยอดเยี่ยมกระเทียมดองมากเลย <laughs> ภายใต้ความนิ่งของคุณน่ะ ความนิ่ง ความสุขุมของคุณทำให้ใครบางคนเกรงกลัวหวาดหวั่น ในการตัดสินใจของคุณมากนะ The Lovers ขึ้นมา The Star เก้าไม้เท้า มีคนท้าทายคุณเนาะ มีคนท้าทายบารมีของคุณ นะคะ อืม มาดูกัน สองไม้เท้า สี่ไม้เท้า The World นะคะ แล้วก็ King of Swords โอ้ยขนลุกอะ <laughs> ขนลุกนะคะ แบบ อืม พลังงานค่อนข้างออกมาแบบ ไม่ได้น่ากลัวสำหรับคุณ แต่น่ากลัวสำหรับคนที่คิดร้ายกับคุณอะไม่ว่าจะเป็น คนรักเก่าหรือกิ๊กหรือใครก็แล้วแต่นะคะ ที่ที่เรียกได้ว่าไม่ไม่จริงใจ เอามาดูกันก่อนนะนะคะ คุณเป็นสายรักธรรมชาตินะ คุณไม่ชอบท่องเที่ยวกับ ห้างสรรพสินค้าตึกรามบ้านช่อง นะคะ คุณชอบไปแนวธรรมชาตินะคะ ถ้าคุณจะออกเที่ยวนะ ทะเล ภูเขา น้ำตกนะคะ หรืออาจจะเป็นคาเฟ่ที่แนวเย็นๆสบายตา มินิมอล อะไรอย่างเงี้ย คุณไม่ชอบความ ความดู luxury นะคะ ชอบสบายสบาย mood สบายสบาย นะคะ เป็นคนอารมณ์ศิลปินด้วย อารมณ์สุนทรีมาก ชอบแต่งเนื้อแต่งตัว ชอบฟังเพลง ชอบดูหนัง อ่านนิยายนะคะ และมีจินตนาการที่ดีนะคะ คุณเป็นคนที่ จิตใจบริสุทธิ์นะ เวลาคุณรักใครอ่ะ คุณจะซื่อสัตย์กับความรักตรงนั้น คุณจะดิวอยู่กับคนคนนั้นคนเดียว ไม่มีรักซ้อนต่อให้คุณมีคนมาชอบคุณแค่ไหน มาจีบเยอะ คุณเยอะแค่ไหน คุณจะตัดทุกๆช้อยออกไปเพื่อเหลือเพียงแค่เขาคนเดียว แต่สิ่งที่คุณได้รับกลับมามันโหดร้ายมากๆ ไพ่เก้าดาบนะคะ มันทำให้คุณเสียสติไปได้เลยนะ ความรักครั้งเนี้ยนะคะ มันทำให้คุณสูญเสียการทรงตัว สูญเสียความมั่นใจ สูญเสียความเป็นตัวเองไปได้ เพราะว่าสิ่งที่คุณเผชิญหน้าเนี่ยนะคะ มันเป็นความความไม่ยุติธรรม คนคนดีคนหนึ่ง แต่ดันไปรักผิดคน ไปรัก คนที่อาจจะมีครอบครัวอยู่แล้ว โดยที่เราไม่รู้มาก่อน หรืออาจจะไปรักกับคนที่โลเลจิตใจไม่มั่นคงนะคะ คุณอยู่กับความบอบช้ำ อยู่กับการร้องไห้ อยู่กับ หลายๆภาวะการนะคะ สภาวะการที่ที่ที่อ้อเห็นขึ้นมาคือ มันเป็นอดีตที่ขมขื่นมากนะคะ หนักนะคะ อืม แต่เหตุการณ์ตรงเนี้ย เหตุการณ์ด้านลบนะคะ ความบอบช้ำ ความเจ็บปวดสาหัสที่คุณเจอ มันทำให้คุณเติบโตทางจิตวิญญาณมากขึ้น ทำให้คุณรู้ว่าบางคนจะเข้าใจว่าทำไมเราถึงเจอแบบนี้ เพราะมันเป็นวิบากกรรม มันเป็นการต้องชดใช้ มันเป็นการเรียนรู้หรือเป็นบททดสอบก็ได้ นะคะ ก่อนที่คุณจะเติบโตอย่างยิ่งใหญ่ นะคะ อืม ปัจจุบันน่ะ เขาอ้อมองว่าคุณจะอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นนะคะ คำว่าขอโทษ จะมีคนสื่อสารมาเพื่ออยากจะขอโทษกับคุณนะ เป็นคนที่ทำผิดกับคุณ เป็นคนที่ทำลายชีวิตคุณ เป็นคนที่ทำร้ายคิดดีไม่คิดไม่ดีกับคุณ นะคะ แต่สิ่งที่ครูว่าเห็นนะ คุณเป็นคนใหม่แล้วค่ะ เมื่อก่อนคุณอาจจะบูชาความรักนะคะ คุณอาจจะคลั่งไคล้ คุณอาจจะหลงไหลเขามาก รักเขามากนะ จนยอมเขาทุกอย่าง ตอนนี้คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใหญ่มาก จะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายก็ได้ แต่ว่าบารมีท่านสูงมาก ท่านปกป้องดูแลคุณอยู่ค่ะ เป็นดั่งคุณพ่อ เป็นดั่งคุณแม่ นะคะ แล้วโกรธด้วย พลังงานของเขาคือความโกรธ ความไม่พอใจ แล้วก็มีการประกาศสิทธิ์ตัดสินออกมา อย่างชัดเจนว่า จะไม่ยอมปล่อยให้เหตุการณ์เนี่ยมันเลื้อรังอีกต่อไปอะค่ะ เพราะฉะนั้นเขาตัดสินแทนคุณแล้วอะค่ะ เขาเป็นเจินเจ้าชีวิตของคุณอะอืม เขาเป็นองค์น่ะถ้าคุณเป็นหมอดูเหมือนคนมีองค์อะค่ะมีองค์นะคะอ่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลปกป้องคุ้มครองแล้วท่าน ทนเห็นคนที่ท่านรักนะคะโดนเหยียบย่ำหัวใจไม่ได้ คุณโดนเหยียบย่ำก็เหมือนท่านโดนเหยียบย่ำไปด้วยนะคะหัวใจท่านแบบแตกสลายมากกว่ายิ่งกว่า นะคะเป็นคนในครอบครัวของคุณที่ปกป้องคุณก็คือว่าอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ นะคะแต่เป็นพลังงานที่มองไม่เห็นนะนะคะดูแลคุณอยู่นะคะอืม พลังงานท่านใหญ่มากนะเป็นระดับพระมหากษัตริย์ เป็นระดับมหาเทพนะคะใหญ่นะคะดุดันด้วย แล้วท่านก็ปิดเส้นทางความรักหมดแล้วเพราะว่า ถ้าต่อให้แบบ คุณอยู่กับความ toxic ตรงนี้ต่อค่ะ คุณจะไม่เหลือแม้แต่ชีวิตของคุณเลยคุณจะโดนทรมานหนักมากเพราะบางคนโดนเขาทำไสยศาสตร์ใส่ นะคะเป็นหุ่นเลยมัดหุ่นไม่รู้เอาหุ่นไปทิ้งไว้ที่ไหนนะคะไปซ่อนไว้ที่ไหน นะคะบางคนโดนนะ พอโดนแล้วมันทำให้คุณมีปัญหาการเงินมีปัญหาด้านสุขภาพมีปัญหาชีวิต ท่านรำคาญนะคะท่านบอกว่าก็ในเมื่อมันยากก็ตัดไปเลยนะก็ในเมื่อมันเหยียบย่ำศักดิ์ศรีเราก็ตัดมันไปซะเลยอะไรอย่างเงี้ย จะทนทำไม คุณเขาบอกว่าคุณคือแก้วตาดวงใจอะค่ะคุณคุณคู่ควรที่จะได้รับความสุขนะคะ อืมแล้วฉะนั้นอ้อมมองว่า อี พี เนี้ยคุณได้ผ่าน เหตุการณ์อันเลวร้าย ความเจ็บปวดแล้วคุณก็จะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่ง นะคะ คุณได้ผ่านบททดสอบนี้ก่อนที่คุณจะก้าวขาขึ้นสู่จุดบัลลังก์อันสูงสุดของคุณไม่ว่าจะตำแหน่งงาน ชีวิตความเป็นอยู่หรือภารกิจหน้าที่อันยิ่งใหญ่ที่รอคุณอยู่อะไรสำคัญสำคัญนะนะคะ ที่มันไม่ใช่ใครๆก็จะได้ตรงนั้นนะคะ ซึ่งคุณได้รับนะคะ อืมท่านให้คุณเลือกหรือว่าท่านเลือกให้คุณแล้ว <laughs> ไม่ให้คุณเลือกหรอกท่านเลือกให้คุณแล้วท่านบอกว่าคิดถึง คิดถึงคุณนะคะ อืมทีนี้มันมีคนอยากคืนดีกับคุณเนาะ อืมคนที่ทำให้คุณเสียใจ คนที่เคยล้อเล่นกับความรู้สึกคุณคนที่เคยตัดสินใจไปเลือกคนอื่นตอนนี้คิดถึงคุณมากนะคะจนมุมมากแล้วค่ะชีวิตเขาจนมุมมากเหมือนโดนลงโทษจากสิ่งที่มองไม่เห็นอย่างหนักเลย นะคะโทษฐานที่ปากเสียนะปากดีปากแจ๋วนะคะอืม คนคนนี้พยายามปรับปรุงตัวเองให้มีนิสัยที่ดีขึ้น นะคะอืมปรับปรุง ทุกอย่างที่มันเป็นด้านลบของเขาเพื่อหวังว่าจะได้คืนดีกับคุณ นะคะอ้อไม่รู้นะเดี๋ยวอ้อเปิดให้เรื่อยๆหมายถึงว่าไม่รู้ว่าคุณจะคืนดีหรือเขาจะอนุญาตให้คุณคืนดีหรือเปล่าแต่แต่ในนี้มันเป็นการเลือกอะค่ะ มันเป็นการเลือกแล้วอะอืม แล้วเปิดไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่เล่าเรื่องค่ะทุกคนบางทีแบบบอกสารนะบอก บอก อ่าคำทำนายอะตามสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกมานะคะอืมสดๆนะคะ ก็ณตรงนี้สิ่งที่คุณบอบช้ำ นะมาดูมาดูซิเป็นยังไง อืม คุณผ่านได้แล้วอะค่ะ คุณผ่านการโดนทรมาน คุณผ่านการโดนเอาเปรียบ คุณผ่านได้หมดแล้วอะค่ะทุกคน ตอนนี้มันอยู่ในจุดของการเยียวยา ให้กำลังใจตัวเองฟื้นฟูชีวิตตัวเองขึ้นมา ก่อนที่จะก้าวขาขึ้นสู่บัลลังก์อันยิ่งใหญ่อะ หมายถึงตำแหน่งงาน เกียรติยศชื่อเสียงการมี ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ก็ได้ ที่คุณคู่ควรที่จะได้รับอะ ตอนนี้ชีวิตคุณ ออกมาไกลแล้วอะ จากกลุ่มคนที่ทำร้ายความรู้สึกคุณ นะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็มีคนกำลังจนตรอกนะ ใช้คำว่าจนตรอกได้เลย เพราะ เขาโดนลงโทษอย่างหนักเลย มีคนกำลังเสียสติ เมื่อรู้ว่าคุณเปลี่ยนไปแล้ว คุณไม่เอาเขาแล้ว คุณตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแล้ว หรือว่าได้รับการตัดสินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เหมือนพวกเขารู้ตัวนะคะ คนพวกนั้นน่ะ เหมือนเขารู้ตัวว่า คุณไม่ยอมให้พวกเขาได้ควบคุมคุณง่ายๆอ่ะ คุณไม่ง่ายเหมือนเหมือนเดิมอ่ะนะคะนะ มาดูพวกเขาเป็นยังไงเนี่ย ตอนนี้แปดดาบกับแปดดาบมาชนกัน นะคะ พวกเขากำลังมืดแปดด้าน อืมกำลังเจอวิกฤตทางการเงิน เจอวิกฤตทางธุรกิจหน้าที่การงาน มีเรื่องทุกข์ใจอย่างหนักเลยกับบุคคลที่เขารักและหวาดหวั่นหวาดกลัว เพราะเป็นในเรื่องของ การถูกจองจำติดคุกนะคะ ต้องขัง อืม จะกลายเป็นนักโทษแล้วใช่ไหมนะคะ ห้าไม้เท้า พวกเขาวุ่นวายโกลาหลมาก ชีวิตแบบ ก็เวรกรรมค่ะ ทำอะไรกับคุณไว้บ้างล่ะ จากชีวิตคนคนหนึ่งที่เป็นเดอะสตาร์มีความสุขมากจนกลายเป็นคนที่ ตื่นขึ้นมาก็ร้องไห้ นอนก็ร้องไห้ อยู่กับความหวาดกลัว อยู่กับความหวาดระแวง อยู่กับความรู้สึกที่มันบอบช้ำ มันต้องทรมานแค่ไหนอะ คนคนหนึ่งที่เจอ นะคะ ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรใครแต่ นาเวรกรรมมันย้อนกลับไปสนองพวกเขาอะค่ะ เป็นร้อยเท่าพันเท่า มันไม่ใช่คนคนเดียวนะ ทำไมอ้อถึงบอกว่าคนกลุ่มนั้น เพราะเขารวมตัวกันเป็นกลุ่ม มีสามคนหัวโจกอะนะคะ ในคนในครอบครัวเขาทั้งนั้นเลย นะคะ อยากเอาชนะคุณย่ำยีคุณหรือมีความทะเยอทะยาน นะคะ เหยียบคุณไว้ เหยียบหัวคนอื่นไว้ เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง นะคะ คนดีที่ไหนเขาจะทำกันคะทุกคนนะ อืม แต่ตอนนี้เขากำลังเหมือนจนตรอกแล้วนะคะ จนมุมสุดๆ เหนื่อยลากเลือดนะ เราไม่มีทางเลือกด้วยนะคะ ไม่มีทางออกกับชีวิตเลยนะ เขาเป็นยังไงอีก อืม เขา พวกเขาต้องเผชิญเหตุการณ์อะไร ทรัพย์สินต้องสูญเสียไปค่ะ หามาได้ก็เหมือนที่มันเงิน เงินที่มัน ผ่านมือค่ะ หามาได้ปุ๊บ ยังไม่ได้เชยชม ยังไม่ได้กลิ่นของเงินเลยค่ะ ดมกลิ่นของเงินเลย เงินหายออกไปแล้ว มันโดนปล้นกลางอากาศนะคะ อืม เหมือนมันเหมือนพวกเขาต้องเสียให้กับคนในครอบครัวเป็นเงินก้อนใหญ่ จนเงินเก็บที่มีมันล่อยหลอหรือว่า ไม่มีเงินทุนนะคะที่จะมาต่อยอดในธุรกิจแล้วในกิจการร้านค้าเนี่ยนะคะเริ่มทรุดนะคะทรุดหนักค่ะ จากเจริญรุ่งเรืองจากขายดีจากทำมาหากินดีๆนะคะ ก็เหมือนคนจนตรอกอะค่ะอืมนะคะสภาพแบบ สุดโต่งมากเลยนะคะ อืม พวกเขาจะโดนอะไรอีกไหม โดนค่ะโดนหนักกว่าเดิมอีก มันเป็นมันเป็นความเจ็บปวดที่จะต้องทวีความรุนแรงเกิดขึ้นน่ะ เพราะเขาจะต้องเสียเงินก้อนใหญ่ ไปโดยที่ไม่มีจุดสิ้นสุดว่า มันจะจบไปที่เมื่อไหร่เนี่ยมันไม่มีจุดสิ้นสุดเลยมันไพ่ The High Priestess เป็นความเรื้อรัง อืมเป็นความเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้แล้วแต่อารมณ์อีกฝ่ายหนึ่งจะเรียกเงินเท่าไหร่ เป็นเป็นการติดสินบนเจ้าหน้าที่พนักงานค่ะติดสินบนตำรวจติดสินบนศาลกระบวนการยุติธรรมพยายามซื้อ ซื้อชัยชนะให้กับตัวเองมันเป็นการจำจำคุกอะค่ะอืมกลัวติดคุกว่างั้นเนี่ย สู้หลังชนฝาเลยนะผิดเต็มๆเนี่ย นะคะ ปล้นเขามาก็ยังจะไปซื้อชัยชนะอีกนะคะโจรนะ นี่ใส่โจรนะคะอืม มาดูต่อนะ แล้วพวกเขาจะทำอะไรกับคุณไหมมาจะมีกลุ่มคนนี้จะมีปฏิกิริยาอะไรกับคุณหรือเปล่าคะ สำนึกไงคะทุกคน สำนึกไงในสิ่งที่พลาดในสิ่งที่คิดไม่ดีกับคุณ นะคะหน้าไหว้หลังหลอกใส่คุณคิดว่าคุณไม่รู้เรื่องเนี่ย นะคะ จนตรอกค่ะ จะต้องมีเรื่องของการขอโทษ การขอโทษการขอขมากรรม นะ นะเป็นการขอโทษค่ะไพ่หนึ่งเหรียญเข้ามา หรือว่า พวกเขาอะค่ะที่แรกเขากีดกันความรักคุณกับคนเก่าของคุณใช่ไหมแล้วพวกเขาจะเปิดทางค่ะประมาณว่า จนมุมจนตรอกแล้วเจอเวรกรรมอย่างหนักไม่กล้าขัดขืนแล้วอะค่ะ แล้วมันก็เป็นความรู้สึกที่แบบ อืม คุณคือตัวปลดล็อกทุกอย่างแล้วก็จะแบบเปิดทางอ่ะอันนี้เห็นแก่ตัวมากนะคะเห็นแก่ตัวสุดๆนะเอาแล้วดูสิว่า แล้วคุณจะเอาคนคนนี้ไหมอ่ะ นี่อืมคุณจะเอาคนคนนี้ไหมถ้าคนคนนี้กลับมาขอโทษคุณ คุณจะได้คบกันไหมนะมาดูกันพูดคำว่าเอานี่ <laughs> มันยังไงแปลกๆไม่รู้เนาะ <laughs> อ่ะอย่าไปคิดลึกนะอย่าไปคิดไกลคิดใกล้ๆนะคะทุกคน อ่ะ ถามว่า อืม คุณไม่เอาสิ อืม คุณไม่เอา คุณจบ คุณรักตัวเอง คุณเลือกบุคคลที่รอคุณอยู่ภายภาคหน้า คุณรู้ว่าเขามีตัวตน ฉลาดมากค่ะทุกคน <laughs> นะ เพราะคุณกลับไปเอาอ่ะ โอ้ย อย่าเลย คุณอุตส่าห์รอดพ้นนรกมาแล้วอะค่ะ แล้วคุณจะพาตัวเองไปตกนรกทำไม คุณดูสิ หนักก็หนัก เหนื่อยก็เหนื่อย ทรมานก็ทรมาน กว่าจะเยียวยาตัวเองได้ คุณอยู่ในจุดที่มันสูงส่งแล้ว จุดที่มันเป็นเดอะซันนะคะ ความดี ความสุข ความปลอดภัย เหมือนอ้อมองว่าคุณเลือกคนใหม่อะ คุณจะเลือกคนใหม่ คนที่รอคุณอยู่ในอนาคต คุณไม่เอาหรอกคนคนนี้ ไม่เห็นมีอะไรให้น่า น่าพิสมัยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะคุณเห็นธาตุแท้มาเยอะแล้ว ทั้งตัวเขาและครอบครัวเขา มาดูกันต่อนะ คุณไม่เอาใช่ไหม อาจจะมี คุณจะได้เจอคนใหม่ๆที่รอคุณอยู่ไหม แน่นอนค่ะ อัศวินถือถ้วย อัศวินขี่ม้าขาวนะคะ ที่ได้เจอกันผ่านความฝันหลายๆครั้ง มีสัญญาณของการได้เจอเนื้อคู่ผ่านความฝันเนี่ย The Emperor เนี่ยก็คือองค์นี้แหละนะคะ ท่านกำลังจับเนื้อคู่ให้คุณใหม่ จัดสรรให้ใหม่ เอาแบบตะลึงนะคะ เอาแบบว่าจู่โจมเข้าหานะ ไม่ใช่มารักแบบเปิดเปิดปิดปิดนะ โอ้ย เสียศักดิ์ศรี จะเป็นชาวต่างชาตินะ ที่คุณจะได้เจอนะคะ เป็นชาวต่างประเทศ โอ้ แต่ว่ามียศถาบรรดาศักดิ์สูง มีชื่อเสียง มีเกียรติยศ หรือว่าอาจจะเข้ามาพลิกผันดวงชะตาของคุณนะคะ อ่า ถ้าคุณลงเอยกับคนเก่า ถ้าคุณคืนดีกับคนเก่าเป็นยังไงคะ นะ คนเก่า คุณให้คุณกับเขานะ สำหรับตัวพวกคุณเนี่ย ให้ประโยชน์กับพวกเขาค่ะ ให้ความเป็นอยู่ที่ดี แต่คุณต้องสู้ค่ะ คุณจะเหนื่อยใจนะคะ ทุกคนนะ อัศวินถือดาบอะ มันเป็นพลังงานของความรู้สึกที่แบบ อืม พวกเขาอาจจะเข้าหาคุณเพราะการเอาตัวรอดไหม ผลประโยชน์อะไรเช่นนี้ พยายามอะนะคะ เพราะเขารู้ว่าเขาจนตรอกแล้วไง คุณอาจจะเป็นกุญแจปลดล็อกสำคัญอะนะคะ คนคนนี้มารู้ตัวว่าคุณคือคู่บุญคู่บารมี มีเรื่องไสยศาสตร์มาเกี่ยวด้วย เขาก็ปฏิเสธนะ ปฏิเสธคุณไป เชื่อ มีความเชื่อว่าคุณไปทำเสน่ห์ใส่เขา ทำของใส่เขานะคะ แล้วก็ อืม เอาเรื่องราวคุณไปปรึกษาคนนั้นคนนี้ ก็เลิกกันกับคุณ ไม่เลือกคุณนะคะ เพราะคิดว่าคุณทำไสยศาสตร์ใส่เขาเนี่ยใช่ไหม อืม แต่ความจริงคุณไม่ได้ทำเนาะ คุณก็โดนโดนใส่ร้ายนะคะ นะ แต่อ้อมมองว่าในตรงเนี้ย พวกเขาหลาบจำมากนะ หลาบแบบไม่รู้จะหลาบยังไงแล้วค่ะ จดจำกันไปแบบไม่กล้าแตะคุณแล้ว อืม เพราะเขาจะกล้าทำอะไรคุณไหมอ่ะ ไม่กล้าแล้วค่ะ เข็ดหลาบแล้วนะ น้ำตานองแล้วค่ะ เหมือนรู้ว่าแบบเล่นกับใครไม่เล่นน่ะ มาเล่นกับคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนที่มีบารมีสูง คนที่ถือศีลภาวนา คนพวกนั้นย่อมแพ้ภัยตัวเองได้ไวอะค่ะ นะคะ เชื่อ เชื่อในคำว่าบารมี บาปบุญคุณโทษอะนะคะ หลาบจำมากเลยนะ คุณจะหนีเขาพ้นไหมเนี่ย กลัวจังเลยฮะ ทุกคน คุณจะหนีกลุ่มคนนี้พ้นไหม เขาอาจจะมาง้อคุณมาตื้อคุณเข้าหาคุณแบบสุดๆเลยนะ คุณจะหนีเขาพ้นไหมคะ เงินต้องให้พ้นนะ พอลุงออกมาไกลแล้ว เนี่ยเขาจะตื้อคุณแบบสุดพลังเลยอะ จะพุ่งตัวเข้าหาแบบสุดๆเลยอะค่ะ เขาคิดว่าคุณเป็นคนแน่วแน่นะ อืม คุณเป็นคนแน่วแน่ คุณเลือกที่จะเป็นโสดนะ <laughs> ถ้าจะลงเอยกับคนพวกนั้นน่ะนะ เขาคิดว่าคุณไม่เอาเขาละ คุณเลือกคนใหม่อ่ะ คนที่จะใส่ใจคุณมากขึ้นกว่านี้นะ แต่ในขณะเดียวกันคนนั้นก็จะพุ่งตัวเข้ามาใส่ใจคุณ มาดูแลคุณ มาตื้อคุณ มาขอโทษคุณนะ มาทำตัวแบบดีกับคุณนะเนี่ย แต่ดูแล้วเหมือนพรหมลิขิตจะเลือกคู่ให้กับคุณนะคะ จะจัดสรรคู่ที่เหมาะสมให้กับคุณ เดี๋ยวดูให้เพื่อความเคลียร์ คนที่คุณจะได้ลงเอยด้วยจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่คะอ่ะมาขนาดนี้แล้วนะคะ คนที่คุณจะได้ลงเอยด้วย จะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่นะคะ เป็นคนใหม่ เพราะคุณเข็ดหลาบแล้วอะค่ะ แต่ในขณะเดียวกัน <laughs> คนเก่าก็จะตื้อคุณสุดๆเลยนะคะ ตื้อแบบกลัวการสูญเสียคุณไป จะต้องได้คุณเป็นครอบครัว จะต้องมีคุณเป็นที่รัก อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขาพยายามจะทำให้คุณมีลูกอะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณระมัดระวังนะ เขาวางแผนมาเลยนะคะ จะทำคุณท้องอะไรประมาณเนี้ยค่ะ อืม สุดมากเลยอะ คนนี้ก็เห็นแก่ตัวอยู่นะ ค่ะ ตอนแต่ก่อนอะ อืม ย่ำยีคุณ พอคุณจะไปแล้ว จะเจอคนดีๆแล้ว นะ วางแผนนะ หนักเลยค่ะ วางแผนกับครอบครัวด้วย จะทำให้คุณท้อง จะทำให้มีลูก มันจะได้จบๆ อะไรเช่นนี้ค่ะ อืม ขอให้คุณผ่านเป็นไปได้นะทุกคน คุณต้องทันเขานะ คุณต้องทันคนนะ คุณต้องฉลาดนะ อืม นะคะ ถ้าคุณได้คนใหม่อ่ะ เนี่ย คุณหยุดชีวิตใช้ชีวิตที่ต่างประเทศนะ อ้อมองว่ามันจะเป็นการแข่งขันทางความรักระหว่างเก่ากับใหม่เข้ามาในช่วงเวลาเดียวๆกันอะ แล้วคุณจะต้องเลือกอะค่ะ นะคะ อืม ภาวนาให้มีคน คนใหม่เข้ามาไวๆนะ แต่คนเก่าอ่ะยังไงก็ต้องมาขอโทษคุณ มาตื้อคุณ พยายามเข้าหานะ อืม เป็นเรื่องของผลประโยชน์ค่ะ ทำไมถึงกลับมา เพราะผู้ใหญ่เขาให้เขากลับเมื่อก่อน ทำไมถึงเลิกกัน ก็ผู้ใหญ่เขาต่อต้าน แต่ตอนนี้ผู้ใหญ่เขาบอกกลับมาคบกันเพราะอะไร ต้องการผลประโยชน์ พวกเขาเหมือนคนจนตรอกอะค่ะ อืม เพราะเขาโดนบี้อย่างหนักเลยอะค่ะ นะคะ ก็หนักค่ะ คนคนนี้ไม่มีความเป็นตัวของตัวเองเลย นะคะ ให้คนจูงจมูกได้ง่ายเนาะ มันจะเป็นจุด จุดค่อมนะคะ ระหว่างคนเก่ากับคนใหม่จะมาพร้อมๆกันนะคะ ให้คุณได้ตัดสินใจเลือกนะคะ อืม แต่เห็นยังไม่ได้เห็นชัดว่าจะไปเก่าหรือใหม่ แต่ว่าที่แน่ๆ พวกนั้นอะโดนเหมือนจนตรอกแล้วอะค่ะ โดนหนักมาก เวรกรรมแบบหนักอะค่ะ อืม คุณโดนใส่ร้ายเยอะนะคะ โดนอะไรออกมาเยอะมาก อืม เขาจะมีสปิริตมากล้ามาขอโทษคุณไหม ครอบครัวเขาอะทำไมอ้อถึงบอกครอบครัว มันมีสี่ไม้เท้าออกมา คุณเป็น The Empress อะ คุณเป็นคนจิตใจดีมาก มีแต่การช่วยเหลือ มีแต่การเป็นผู้ให้ เขาจะกล้ามาขอโทษคุณไหม ในการทำผิดทำไม่ดีใส่คุณเนี่ย มาค่ะ ต้องขอค่ะ หกไม้เท้า อืม เป็นการขอโทษ ขออภัย นะคะ แต่ก็ดูลาดเราอยู่ ดูเชิงอยู่ นะ กลัวการถูกตะเพิดอะไรประมาณนี้ค่ะ อืม ก็จะได้รู้ ก็จะได้เห็นนะนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่อ้อมองว่าคุณน่าจะหลาบอยู่นะ <laughs> ขอดูความรู้สึกของคุณที่มีต่อ คนเก่านะ คุณนิ่งแล้วอะทุกคน คุณมองไปข้างหน้า คุณมองไปสู่อนาคตอันอันยาวไกลวันข้างหน้าแล้ว คุณเข็ดหลาบแล้วอะสำหรับคุณนะ คุณเลือก คุณอยากจะได้ใครสักคนหนึ่งที่เป็นครอบครัวเดียวกันกับคุณ คนที่อบอุ่น ครอบครัวที่เขายินดีต้อนรับคุณจริงๆ มันไม่ใช่แบบ มาหน้าไหว้หลังหลอก มาเห็นแก่ตัว พอ พอตัวเองมีแล้วดูถูกคนอื่น พอตัวเองไม่มีจนตรอกแล้วก็จะจับคนอื่นว่าผลประโยชน์อะ เหมือนคุณไม่เอาอะค่ะ สิ่งที่ครูว่าเห็นนะ พวกคุณไม่เอา เหมือนคุณแน่วแน่กับการตัดสินใจของตัวเอง ไม่ก็คือไม่ อาจจะรับคำขอโทษ อาจจะอโหสิกรรมให้เพื่อที่จะไม่มีอะไรที่มันติดค้างต่อกัน แต่ไม่สามารถที่จะ กลับมาสู่ความสัมพันธ์เดิมได้ เหมือนแก้วมันมันมีรอยร้าวไว้แล้วอะค่ะ จะทำให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมก็ไม่ได้ คุณคงไม่สามารถที่จะไปนั่งทานข้าวอยู่โต๊ะเดียวกัน กับคนที่เคยวางยาใส่คุณ คนที่เคย ดูถูกคุณ คนที่เคยเยาะเย้ยคุณนะคะ หรือคนที่คอยกีดกันเหยียบย่ำคุณอ่ะ คุณคงกินข้าวไม่ลงอ่ะ คุณคงแบบ ไม่ลดคุณค่าศักดิ์ศรีตัวเองไปอยู่เช่นนั้นน่ะนะคะเพราะว่าเนี่ยคุณจะได้สิ่งที่คนที่รอคุณอยู่คู่คนใหม่อ่ะเกียรติเกียรติยศอันยิ่งใหญ่นะคุณต้องใจแข็งนะคะทุกคนนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆในการติดตามให้กำลังใจสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะก่อนจากกันไปอ้อขออนุญาตนะคะฝากวัตถุมงคลเครื่องรางนิดนึงนะคะ ก็ขอบคุณนะคะอ้อได้รับการตอบรับดีมากนะคะโดยเฉพาะนางพญานะพระนางพญาแบบว่าแพ็คแบบวุ่นแบบเยอะส่งออกแบบส่งของออกเรื่อยๆนะคะพระนางพญานะคะก็จะมีพุทธานุภาพที่โดดเด่นนะคะในเรื่องของความแคล้วคลาดปลอดภัยมีชัยชนะเหนือศัตรูคู่แข่งนะคะเหนี่ยวนำการมีชื่อเสียงโด่งดังการมีเมตตามหานิยมเข้ามาแล้วก็การประสบความสำเร็จนะมีความก้าวหน้าดุจดั่งนางพญาชื่อก็บอกนางพญาอยู่นะคะโดยส่วนตัวแล้วอ้อก็ชอบก็บูชานะคะด้วยความศรัทธาเหมือนกันนะก็เลยนำมาให้ทุกคนได้ได้รู้จักนะคะเนาะอืมอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วอ้อก็แถมในส่วนของสีผึ้งให้นะคะสีผึ้งตัวนี้นะคะอ้อแถมให้ฟรีเลยชุดเนี้ยสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะใครสนใจทักได้ตัวที่สองนะคะก็จะเป็นจี้ของท่านเทพทันใจหรือว่านัดโปโปจีนะคะเป็นเทพของพม่านะคะมีความศักดิ์สิทธิ์มากจะโดดเด่นในเรื่องของการขอพรนะคะขอได้ทุกเรื่องนะคะนะก็แถมสีผึ้งให้เหมือนกันสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะเครื่องรางนะคะเบี้ยแก้จะเป็นเครื่องรางในการป้องกันคุณไสยไสยศาสตร์นะคะอาถรรพ์มนต์ดำต่างๆนะอืม ก็ป้องกันภัยหรือว่าใครโดนเนี่ย ก็บูชาเช่าบูชาไว้แบบให้ของมันย้อนของมันถอยออกไปจากเราก็ได้นะคะไม่อยากมาเหมือนมีหลายๆคนนะมาเช่าบูชาไปนะคะบอกว่าชีวิตดีขึ้น อะไรอะไรมันก็เหมือนสงบขึ้นนอนก็ไม่ฝันร้ายในตัวนี้ก็มีส่วนช่วยได้นะคะเพราะว่าผ่านการปลุกเสกนะคะด้วยพุทธคุณแล้วก็มีพระคาถา แนบไปในกล่องให้ด้วยนะคะใครสนใจทักได้นะคะสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะทุกคนขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆในการติดตามสนับสนุนกันเป็นอย่างดีนะคะใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวติดต่อสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะทุกคนเราเจอกันใหม่นะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ